แล้วอย่างแก้วเนี่ยถ้ามาทำที่นี่ พี่ให้เท่าไหร่ล่ะคะ
ถ้าอย่างนั้นน่ะ ก็ต้องขอเช็คของหน่อย
นายครับ มีผู้หญิงมายืนด้อมๆมองๆอยู่ข้างหน้า จะให้ผมจัดการเลยไหมครับ
จับตาดูมันเอาไว้เดี๋ยวลงไปเคลียร์เอง
จะไปไหน
เปล่านี่ มีอะไร
น้องมาทำอะไรที่นี่
มาหาเพื่อนน่ะ
ลูกค้าหรือพนักงาน
ก็ต้องลูกค้าสิ แต่เขาคงไม่ได้มาวันนี้ ฉันขอตัว
เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน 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 เดี๋ยวเพิ่งไปสิจ้า เดี๋ยวก่อน มาสมัครงานเหรอ
พี่ให้นามบัตรฉันเอาไว้อ่ะ อืม จำไม่ได้เหรอ
อ๋อ เด็กเจ๊แววใช่ไหม โอเค งั้น เดี๋ยวไปคุยกันข้างใน ตามพี่มาเลย อ่า เชิญนั่งก่อนเลย อืม
คนเยอะแบบนี้ตลอดเลยหรือเปล่า
ก็ประมาณนี้แหละ แต่ว่าศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ย คนจะเยอะหน่อย ส่วนมากจะเป็น ลูกค้าประจำ
แล้วเด็กล่ะมีแบ่งเกรดไหม
ก็แล้วแต่ว่าคืนไหนจะรับได้กี่คนยังไงถ้ารับไหวก็เชิญ พี่ก็แค่หัก สิบเปอร์เซ็นต์
แล้วอย่างแก้วเนี่ยถ้ามาทำที่นี่ พี่ให้เท่าไหร่ล่ะคะ
อืม มันก็ต้อง ประเมินนิดหน่อย
แต่แก้วเนี่ยไม่เคยได้ต่ำกว่าสองหมื่น ต่อครั้งนะคะ แล้วแก้วก็ต้องย้ำอีกทีว่าแก้วเนี่ยไม่นั่งดริงก์แล้วก็ไม่เต้น
ว้าว ไม่นั่งดิ้ง แล้วก็ไม่เต้น อ้าว ถ้าอย่างนั้นน่ะ ก็ต้องขอเช็คของหน่อย
สิทธิ์ของฉันที่ฉันจะคิดว่าชีวิตให้เป็นดังฝัน อยากจะทำฉันก็จะทำ เลือกมันแล้วไม่ขอเปลี่ยนใจ อยากจะมีฉันต้องได้มี มากกว่านี้แล้วจะทำไม ผิดตรงไหนที่ใจต้องการ